สวัสดีครับผมกรุงศรีเมืองครับหลังจากสองอาทิตย์ที่แล้วเราไปเรียนรู้การทำอาหารแห้งและอาหารน้ำมาวันนี้ครับเราจะได้เรียนรู้การนำอาหารแห้งและอาหารน้ำมาใช้โดยใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติปลูกห่มแห้งชามน้ำชาม เช้าชามเย็นชามใช้ไม่ได้นะครับเราตามมาดูกันเลยครับว่าห่ม นะครับแห้งชามน้ำชามนะครับทำอย่างไรเชิญครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับปลูกครับ ขั้นตอนที่สองครับห่มครับ นะครับเดี๋ยวเราจะห่มนะครับให้เท่ากับทรงพุ่มนะครับของต้นไม้ต้นนี้ที่เราเพิ่งปลูกนะครับโดยให้มีความหนาหนึ่งฝ่ามือนะครับ ขั้นตอนที่สามครับแห้งชามครับ และสำหรับการใส่อาหารแห้งนะครับเราจะนำอาหารแห้งเนี่ยโรยไปรอบๆต้นนะครับบนวัสดุที่เรานำมาห่มนะครับเราจะไม่นำปุ๋ยตัวนี้นะครับไปใส่ที่โคนเด็ดขาดนะครับแล้วก็จะทำให้รากเนี่ยแผ่ได้กว้างและเยอะนะครับแล้วก็เราจะไปดูขั้นตอนที่สี่เลยนะครับก็คือ น้ำชามสำหรับการผสมนะครับอัตราส่วนที่เราจะใช้ลดลาดดินหรือบำรุงดินนะครับจะอยู่ที่หนึ่งต่อสองร้อยนะครับแต่วันนี้เราปลูกหนึ่งต้นเนาะน้ำสิบลิตรเนี่ยเราจะใส่อยู่ที่ประมาณนะครับสองฝานะครับ เมื่อสักครู่นะครับหนึ่งต่อสองร้อยเนี่ยนะครับเราลดลาดที่ดินแต่ถ้าเราจะฉีดพ่นที่ใบให้ใช้หนึ่งต่อสี่ร้อยสำหรับท่าน ผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านเนาะถ้าเราปลูกผักนะครับผักใบเช่นคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งจีนอันนี้ใช้หนึ่งต่อพันขึ้นไปนะครับให้เจือจางกว่านี้เนาะต้นไม้ก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากอาหารแห้งและอาหารน้ำที่เราหมักนะครับสุดท้ายนะครับอยากจะฝากไว้นะครับหลักกสิกรรมธรรมชาติสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการห่ม เราอย่าปอกเปลือกเปลือยดินนะครับอย่างที่พระองค์ท่านบอกนะครับห่มจะทำให้ดินเนี่ยเกิดความร้อนชื้นพอเกิดความร้อนชื้นอาหารแห้งและอาหารน้ำที่เราใส่ลงไปเพื่อกระตุ้นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เราเรียกว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยก็จะทำงานได้ดีในภาวะที่ร้อนชื้นครับ